เก้า แหล่งโปรตีนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ข้อ หนึ่ง อกไก่ อกไก่ให้โปรตีนสูง ไขมันต่ำ นอกจากนี้ในอกไก่ยังมีสารแอนคาโนซีน และสารแอนเซรีน ซึ่งช่วยลดความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อได้ดี ข้อ สอง แซลมอน แซลมอนมีโปรตีนสูง ย่อยง่าย และยังมีไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งเป็นกรดไขมันดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุโพแทสเซียม วิตามิน บี วิตามิน ดี อีกด้วย ข้อ สาม ไข่ไก่ ไข่ไก่มีโปรตีนสูง เป็นแหล่งวิตามินแร่ธาตุ และไขมันที่ดีต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงสมองอีกด้วย ข้อ สี่ นม นมเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี นอกจากนี้นมยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วย ข้อ ห้า ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเป็นพืชที่มีโปรตีนสูง และเป็นโปรตีนทดแทนที่ดีสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์อีกด้วย ข้อ หก ปลาทูน่า ปลาทูน่านอกจากจะมีโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้ว ยังมีกรดไขมันโอเมก้า สาม วิตามิน บี โพแทสเซียม ซึ่งช่วยบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย และยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วย ข้อ เจ็ด โยเกิร์ต โยเกิร์ตนอกจากจะมีโปรตีนแล้วยังมีโปรไบโอติก ที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น ช่วยลดน้ำหนัก และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติอีกด้วย ข้อ แปด ควินัว ควินัวมีโปรตีนสูง นอกจากนี้ยังมีวิตามินแร่ธาตุ ไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระสูง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักด้วยค่ะ ข้อ เก้า อัลมอนด์ อัลมอนด์นอกจากจะมีโปรตีนสูงแล้ว ยังมีใยอาหารสูง และมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย อาทิเช่น กรดไขมันโอเมก้า สาม วิตามิน อี วิตามิน บี นั่นก็คือแหล่งอาหาร เก้า ชนิดที่ให้โปรตีนสูง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ